ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mack นี่ถือเป็นก้าวที่กล้าหาญของ Mack บริษัทที่ขึ้นชื่อเรื่องรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่แต่ครั้งนี้หันมาบุกตลาดรถกระบะสำหรับผู้บริโภคโดยตรงและผมต้องบอกเลยว่าพวกเขาสร้างความประทับใจได้อย่างจริงจัง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกรูปลักษณ์ของ Mack Pickup 2026 มีเอกลักษณ์ที่ดุดันแข็งแกร่ง แต่ในขณะเดียวกันก็ดูโมเดิร์นและหรูหราด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ทำให้เรานึกถึงรถบรรทุกหนักของ Mack ทันทีมอบภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและน่าเกรงขามไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวคมทอดยาวเข้าสู่ซุ้มล้อดูล้ำสมัยฝากระโปรงถูกออกแบบให้มีเส้นสันชัดเจนเพิ่มความรู้สึกแข็งแรงด้านข้างมีเส้นสายคมชัดซุ้มล้อที่กว้างและล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วช่วยเสริมภาพลักษณ์บึกบึนส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดทรงตัวสีโลโก้ Mack ปั๊มนูนบัตร นอฝาท้ายและบันไดในตัวเพื่อความสะดวกทุกมุมของรถคันนี้สื่อถึงสมรรถนะแต่ยังคงความหรูหราที่ใช้ได้ทั้งในเมืองและในไซต์งาน มาต่อกันที่สมรรถนะนี่คือจุดที่ Mack ต้องการพิสูจน์ตัวเองภายใต้ฝากระโปรง Mack Pickup 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ V6 Twin Turbo ที่ให้กำลังราว 420 แรงม้าหรือเครื่องยนต์ V8 Hybrid ที่รีดพลังได้กว่า 500 แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะความสามารถในการลากจูงคาดว่าจะทำได้เกือบ 14,000 ปอนด์เทียบชั้นกับคู่แข่งระดับแถวหน้าสำหรับสายลุยก็มีช่วงล่างถุงลมปรับระดับได้หมดการขับขี่หลายรูปแบบและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถถึงจะทรงพลังแต่ Mack ก็ใส่ใจด้านความประหยัด น้ำมันและความเงียบภายในห้องโดยสารทำให้ใช้งานได้ทั้งทำงานและเดินทาง เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะต้องประทับใจยิ่งกว่าห้องโดยสารหรูหราด้วยเบาะหนังพรีเมียมตกแต่งไม้จริง และหน้าจอสัมผัส ขนาด 15 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัล สามารถปรับแต่งได้เต็มรูปแบบ พร้อม Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญตรงกระจกหน้าความสบายก็จัดเต็มด้วยเบาะนั่งแบบอุ่น และระบายอากาศหลังคาพาโนรามาและพื้นที่วางขากว้างขวางแม้ยังใส่รายละเอียดการใช้งานจริงเช่น พอร์ต USB-C หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สาย และพื้นที่เก็บของอเนกประสงค์ สุดท้ายคือเรื่องราคา Mack Pickup 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.8 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและไปถึงราว 2.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford F150 และ Ram 1500 ถือว่าคุ้มค่าโดยยังคงมีเอกลักษณ์จากสายเลือดรถบรรทุกหนักของ Mack นี่คือรีวิวเต็มของ Mack Pickup 2026 ใหม่ล่าสุดรถกระบะที่ทั้งทรงพลังมีสไตล์และอัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ที่ทำให้เป็นคู่แข่งที่น่าจับตาหากคุณกำลังมองหารถที่ผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความหรูหรา Mack อาจจะสร้างรถคันต่อไปของคุณแล้วก็ได้